สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน channel เช่นเคยนะวันนี้เรามาอยู่กับ Roxie ในตำแหน่ง offlane นะครับซึ่งตัวนี้ มีในการแข่งที่จบมาแล้วนะครับแข่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าคอนเทนต์มันก็ยังดีอยู่นะครับหมายถึงว่าเรามาแก้ทางพวก ตัวอย่างอันเลนตัวอย่างฉีอะไรอย่างนี้เพื่อให้ป่าฝั่งเราอ่ะมาต้อมเลนหรือว่ามาช่วยเราฆ่าอาจจับแล้วก็สมมติว่าจับอเลนแล้วก็ช่วยฆ่าจับอเลนแล้วก็ช่วยฆ่าตัวเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะรับไหวแต่ว่าสู้1-1แพ้แน่นอนนะครับรับไหว ประมาณนั้น Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม จะเล่นในแนว กึ่งแข็งกึ่ง damage นิดนึงก็สี่เผ่ามาเดิมครับเดี๋ยวผมจะออกเป็นสายแทงขึ้นมาด้วยนะครับ คลิปก่อนจะเป็นแบบสาย damage เพิ่งเล่นไปไม่นานนี่เองสาย damage ล้วนๆนะครับคลิปนี้จะเป็นสาย damage กึ่ง tank กึ่ง damage แล้วกัน จับในชื่อคุ้นๆมากเลยอเลนคนนี้ คุ้นน่ะ เพราะเดี๋ยวต้องรอดูตอนจบเกมแล้วกันนะครับ สู้ไม่ได้เลยว่ะในเลนต้องคลิปที่หลังถ้างั้น ถ้าใครดูการแข่งมันก็จะเล่นแบบทรงๆเล่นพอรับได้พอป่ามา gank เพื่อนมา gank อะไรเงี้ยก็จับอเลนไปแล้วก็คิวนะครับ อันนี้กลับเลย ตรงนี้กลับเพื่อให้เราเติมเลือดเสร็จพอเลเวล4เราก็จะลงไปเล่นด้านล่างกับเพื่อนแต่ว่าลงไปเติมช้าแน่นอนนะครับเดินหลังแน่นอน คราวนี้เขากดมาเป็นเอรันดอร์เพื่อเล่นตำแหน่ง offlane ด้วยนะครับคือผมอาจจะโดนต้อมเลนอาจจะโดน gank บ่อยเกมนี้ อาจจะนะ หยานลงไป gank ด้านล่างนะครับไปดักที่ฟ้าก็เลยนะ กับเทน ลงตามเพื่อนเลยครับตอนนี้น่าจะลงไม่ทันช้ามากแล้วไปพร้อมเลยครับ เพื่อนเราไม่พร้อมด้วย The Flash เพิ่งจะเกิดด้วยครับ มาแล้วจับฟิกเกอร์ยัดเข้าใส่ทีนี้เพิ่มหน่อยนิดนึง อย่างงั้น มาได้หนึ่งตัวครับโอเคอยู่ตีเอา assist เอา assist เผาคำหน้าให้เพื่อนเผาไปเลยครับ ถอยออกมา ถอยออกมา จึ๊บโอ้โห ตีครับเดอะแฟต มี ulti ด้วยแล้วหลบ ulti ม้วน รวบเข้ามาครับปิดได้ชัวร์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  execute เต็มหน้านะครับ ไอ้ส่วนของเดอะแฟตอ่ะมีทีมของบุรีรัมย์อ่ะเคยเอามาเคาน์เตอร์สลับนกนานแล้วนะครับสำหรับซาต้า เผื่อใครลืมผมก็เกือบลืมนะ เคยทำคอนเทนต์นี้ไปแล้วนะครับ The Flash แบบแก้ทางซาต้า บินมาก็แบบกด ulti สวนอะไรอย่างเงี้ย ครับเรามาต่อที่เลนกลาง ใช้ แล้ว ulti ไปก่อนนะสำหรับซาต้าเมื่อได้ผมได้แล้วช้าไปเล็กน้อยนะครับ ผมก็รอแบบผมรอให้เขาใช้ flicker นะแต่น่าจะใช้ไปแล้ว
Rock already. Help me out here.
หรือว่ามีไงไม่ก็รีบๆจับไปเลยนะครับ ติ๊กให้เพื่อนก่อนว่าตรงนี้มีอะไร โอ้โหโอ้โหเต็มเต็ม ผมไม่กล้าไปเลยว่ะ แต่ว่าก็ต้องไปอยู่ดีนะครับ เลนกลางมันต้องเคลียร์ เติมช้าก่อนตลอดเพราะว่าเอดอร์มันจบด้านบนเนี่ย คือจะลงมาเดินแล้วก็กลัวอาเลนจับบวกอาเลนดออีก มา ต้องจับสักหนึ่งตัวสักหนึ่งตัวเบลอไปก่อนไม่ใช้ ulti แล้วกันถ้าอย่างนั้นโอเคตัวนี้ไม่ใช้ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปใช้ไฟหน้า อะไรที่ไม่จำเป็นไม่ต้องจ่าย skill นะครับ จับมาเพื่อน อย่างนั้น combo <laughs> ขอโทษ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  เทนเวียติ ต้นเลย สี flicker ฟรีด้วยกู เวรกรรม มาเรื่อยๆครับตอนนี้ สกอร์7-7 เท่าเลยนะสูสีกันอยู่ครับช่วงแรก เฮ้ยเพื่อนผมไม่มี ulti นะ ไม่มี ulti เราก็จะแบบนิ่งๆซึมๆไปก่อนทำตัวเต็มๆไปก่อนนะครับตอนนี้บิวว่าเป็นเกาะไฟชิ้นแรกแล้วก็ขึ้นด้วยอาโคนี่นะครับคราวนี้เราจะได้3เผา4เผาแล้วถ้าขึ้นอาโคนี่เสร็จนะตอนนี้เรามี3เผานะครับ โอเค ป่าฝั่งเราไปรับให้ กูจับมาทำไมวะเนี่ย สวยครับ หยานเก็บเลนไปได้ โอเคเป็นช่วงของสลับเลนแล้วนะครับ
Wait.
ด้านล่างเพื่อนทำแตกไว้ให้แล้ว
Rock already. Help me out here.
เกมนี้เราสลับค่อนข้างที่จะเร็วเลย ไม่มีการเสียป้อมแน่นอนครับเดอะแฟตขึ้นไป retake ด้านบน ตรงกลางเคลียร์ creep ครับ รับป้อมกันดีเกมนี้รับป้อมกันดีเขาเห็นแล้วนะว่าผมอยู่
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
ช่วยหยานตีดีกว่านะครับไม่มีอะไรทำ ไปนานๆหน่อยนะเพื่อนกว่าไอ้สเก็ตถึง <laughs> มาตีแจ๊สสุดท้าย โอเคช่วงนี้เราก็รับเลนของกับอาเลนนะครับ
Right and left.
ไม่เน้นสู้ถ้าเพื่อนมาแก๊งเมื่อไหร่เราค่อยเน้นสู้นะครับ เราโดนปาด เดี๋ยวรอจับส่วนครับ จับช็อตนี้ยังไม่ได้แล้วเพื่อนรู้สึกว่าจะมาแล้ว flicker จับไปจังหวะนี้เอาเลยเพื่อน เรารับให้เราเลือดน้อยมันตีผมแน่ อันนี้ก็เข้าให้ป่าก่อนเพื่อให้ป่าได้ไปเดินเกมต่อเราจะตายก็ได้นะครับแต่ว่าให้เพื่อนเนี่ย ได้ค่าได้ kill เพื่อไปเดินเกมต่อก็ได้สำหรับ offlane นะไม่ต้องกลัวตายเนี่ย มาครับได้เอาก็ได้อีกชิ้นหนึ่งแล้วตอนนี้ใส่เผาเรียบร้อยแล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยเกมนี้ผมจะขึ้นเป็น สายกึ่งแท้งหน่อยก็จะขึ้นเป็นไกอาร์ standard ขึ้นมานะเพื่อกันเวทแล้วก็ได้ HP ด้วยเนี่ย
Big hole right in this.
นี่มาเคลียร์กายเพื่อนเลยเพื่อนเล่นด้านบนนะครับ ส่วนหลักๆเราก็จะอยู่กับอาเรนเรื่อยๆนะ อ้อมได้เพื่อนผมอ้อมให้ สวยครับ กด ulti ไม่ทันตีพี่เอาจับให้แบบ ยืนลำเลยเพื่อน แล้วก็รอ ulti วนๆมาอีกทีครับ แล้วก็จะเข้าให้เพื่อนก่อน ยืนค้ำให้เพื่อนไปเลย เราจะเล่นแบบแนว support เป็นตัวที่2นะครับตัวแรกก็จะเป็นเทนนะเข้าให้เพื่อนก่อนแล้วเราก็เข้าตามเทนก็ได้ในจังหวะที่2อะไรอย่างเงี้ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
North, south, east, and
ไม่มีอะไรทำก็กลับมา object นะครับ
Call it up, down, right, and left.
ไม่มีการเสียเวลาอะไรทั้งนั้น ใน rank นี้ ไม่มีอะไรทำก็ object มี creep ทำก็ทำ wave เนี่ย
Warming up to this.
แล้วจับได้หรือเปล่าแล้ว flicker เข้าไปเอ้ยไม่ใช่ เขาใช้ ulti หนีเข้าไปเลยครับสำหรับซาตู โอเคเสียล้าง cleansing นี่ครับ อย่างนี้เราได้ cleansing เข้ามาแล้ว ได้กำไรแล้วนะครับเขาจะไม่มีล้างเพื่อนใน fight แน่นอน เพื่อนผมไม่มี ulti นะ mana ก็ไม่มีจังหวะนี้ตีธรรมดาไปแล้วกัน รับให้ อ่ะ flicker ออกมาเลยครับ ขอแล้วกัน วิ โอ้โหแม่งกูโดนซูม ซูมซูมซูม โอเคหมาโมงตี 2-3 ทีก็พอนะครับ ค่อนข้างที่จะจับตัวยากนะเอรันดอร์ไม่เร็วจัด โอ้เร็วแบบอย่างจัดกลับมาผีเสื้อมาเพื่อนกลับมาผีเสื้อจะได้จับกูตีป้อมกูตีป้อม ได้ที ล้อเล่นกลางออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จับให้เลยเพื่อน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ชิบหายแล้วว่ะ เลนตายอยู่ แบบลากมาเลยถ้าปกติเราจะเอาพวกอะไรมาแก้ทางกันเลยนะมีหน้าบ้างๆนะครับแล้วก็โอเมนเล็กน้อยตัวแก้ทางกันเลยอะไรเงี้ยมันจะเก่งตอน late game เราจะสู้ยากเนาะ คราวนี้ก็เอาตัวจับมาเลยครับจบปัญหาให้เพื่อนแก๊งเอา แล้วสวยมาก แม่งวุบวับวุบวับกูจับไม่เคยได้เลยนกอะ หนีออกจากกรงตลอด เล่นกันอย่างสวย นะตอนนี้ได้ไกอาร์ standard เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นส่วนของการกายภาพอีกชิ้นหนึ่งนะครับคราวนี้เราก็จะมี ของ damage 2ชิ้นของกัน1ชิ้นเอ้ย2ชิ้นเหมือนกันนะครับ ด้านของไกอาร์แล้วก็ขึ้นอะไรดีวะ
North, south, east, and west? Can we just call it?
อีนี่ดีกว่าเกาะท้อนนะผมคิดว่าเกาะท้อนน่าจะดี เกมนี้เกาะท้อนเลย2 carry 2 carry เกาะท้อนนะครับ กูจับ ลามาก่อนได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะลามาก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรทำเดี๋ยวผมไปหา mana เพิ่มก่อน1 2 3ตี mana เพิ่ม1 2แล้วก็3 1 2คือเล็กน้อยนะครับ คราวนี้เราก็ไปตีในเลนดีกว่า3 hit mana จะเด้งนะครับ1 2แล้วก็3ไม่ต้องกลับบ้านไม่ต้องกลับบ้าน mana หมดก็เนี่ยตี creep หลุมตี creep เลน
Cut through here.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จับครับ ค่ายากค่าเย็นต้องมีตีมี่ครับ แรงนี้ไม่มีตีมี่ก็เจอโลอี้ครับ2ตัวนี้ โอเค Dark Slayer ยังไม่ตีเนาะแต่ว่า ulti อีก9วินะครับ เดินมาก่อนเลย รับให้เล็กน้อยนะรับให้อีกเล็กน้อย ยังรอดนะครับ กูโดนเอลสูอีกแล้วมัน2ทีแล้วนะ ดูเหมือนจะมีมวยในตำแหน่งนี้แน่นอนครับแล้วเราไปเติมเพื่อนให้เร็วที่สุด จับไม่ได้ว่ะ <laughs> ต้องจับตอนที่อเลนมันยังไม่รำอ่ะ จับได้ดีสุด ตอนมันรำก็จับไม่ได้นะครับ
Warming up to this.
หรือว่าอาจจะจับได้ตอนที่อเลนเก็บ stack 3แต่เมื่อกี้ผมคิดว่าเขาเก็บ stack 4มันก็เลยแบบการซีซีนะครับ หรือว่ามันอาจจะเก็บได้นะเดี๋ยวต้องมีเพื่อนๆอาจจะรู้ผมยังไม่รู้นะครับไม่ได้เล่น Roxie นานแล้ว ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับถ้า stack 3จับได้หรือไม่ stack 4เมื่อกี้ผมจับไม่ได้นะ สู่อยู่ด้วยนะครับตรงนี้ รอก๊อตอ่ะเพื่อนคอรอก๊อตแต่ว่าตรงนี้ผมคอรอเพื่อนรอเพื่อนตี เพื่อนยัดมาให้แบบนี้จับแบบชิวๆครับผม เอาเอรันดอร์ออกไปแล้ว รับป้อมให้เล็กน้อย รับให้หมาม่วงครับไม่ใช่อะไรผมรับให้หมาม่วง ถ่ายมา ทำให้เล็กน้อย แม่ง ยืนไม่ไหวครับผมก็เทนยังยืนไม่ไหวเพราะว่า ด้วยความที่ damage เขาแรงมากนะฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวต้องวัดกันอีก fight หนึ่ง เกิดมาต้องรีบไปเลยนะครับไปตายตอนที่15 นาที วิ ชิบหายแล้ว กันได้ปะวะ เฮ้ยใจเย็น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  มาเฮ้อแล้วเริ่มท้อ แต่หยานแบกอยู่แล้วเกมนี้หยานโคตรแบกเลย อ้อมผมว่า มันต้องมีคนเดินแหลมมาแถวนี้เว้ย
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the one of these days.
มาแล้วหนึ่ง มันเหลือโอ้โห เอาเลนเพื่อนลุมก่อนลุมก่อน มันปีน carry ผมว่า โอเคสวย ดึงมาดึงมาดึงมาแล้วไถ่ให้สองครับ หมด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 คำหน้าให้ เออได้ประตู อย่างนี้สวยดิ อย่างนี้ก็สวยดิครับสวน จังหวะเผาก็ตายด้วยครับเผาสี่ เกือบแล้วเมื่อกี้อเลนมันเกือบตายแล้วเพื่อนๆแต่ว่าปิด เร็วไม่พอจับแล้วปิดเร็วไม่พอมันเลยแบบไปปีน carry ก็แบบ โดนซวยไปนะครับตรงนี้ แต่ถือว่า fight นี้เราเล่นดีมาก โอเค ประมาณนี้แล้วกันเกือบแพ้นะครับไม่เป็นจังหวะที่แบบเขาได้ก๊อตแล้วไปหาดักจับตรงนั้นพอดีเห็นแบบว่าเลนแล้วก็คิดว่าเอ้ยมันต้องมีอีกสักตัวสองตัวเพราะปกติมันจะไม่มาคนเดียวเว้ยมันต้องมีเพื่อนมาสักตัวหนึ่ง ก็เป็นไปได้มีเลนดอร์มีอันเลนเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นพอดีนะครับก็เป็น fight ที่แบบจับได้ก็ชนะไปเลยนะครับแล้วก็เพื่อนเล่นดีด้วย fight สุดท้ายนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับร็อกซี่เอาไว้ แก้ทางสำหรับอเลนกูว่าแล้วชื่อคุ้นๆอเลนเมส้มนะครับมันไม่ได้แบบแก้ทางในตัวของเลนเนาะจะแก้ทางในตัวของเอาเพื่อนมาซ้ำอเลนก็แบบเพื่อนมาช่วยฆ่านั่นเองนะครับก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเองกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม